สวัสดีครับ ผม Dr.OhmChusin นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ ห้อง Family Type นะครับของรีสอร์ทที่ชื่อว่า Thames Valley Kaoyai นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันครับว่าเป็นอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วตามผมเข้ามาในห้องเลยนะครับ อ่าเชิญเข้ามาเลยครับ ก็ห้องก็จะรกๆนิดนึงเนาะเพราะมีคนอยู่เรียบร้อยแล้ว เข้ามาก็จะเป็น section แรกนะครับ ก็เป็นห้องรับแขกของเรานะครับ ห้องรับแขกก็ เอ้ย เปิดไฟยังไงตรงนี้ ปึ๊บ เปิดไม่ได้ <laughs> เปิดไม่เป็น เออ มันก็จะมืดๆนิดนึงนะอ่ะ เราเข้ามาตรง นี้ครับ เขาเรียกว่ามินิบาร์ของเรานะ มินิบาร์ก็เขาบอกว่ามีของครบมากๆเลยนะครับ มีตั้งแต่กาแฟแคปซูล ซึ่งแบบที่บ้านกดกันไปแล้วเรียบร้อยสนุกสนานกันนะ กาแฟแคปซูลเขาก็ใช้เครื่องนี้นะครับเป็นกด แล้วก็พวกชา Twinings ต่างๆเนาะชาอังกฤษเลยนะครับ ลืมบอกว่าที่นี่ก็คือเป็น เป็นสไตล์อังกฤษเนาะตกแต่งนะสไตล์อังกฤษสไตล์ cottage นะครับ เข้ามาแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นเขาเรียกว่ามินิบาร์ข้างหน้าข้างล่างจะเป็นแบบ fridge เนาะเป็น ตู้เย็นเล็กๆ ซึ่งแบบก็มีทุกอย่างเลยเนาะมีตั้งแต่แบบน้ำแอปเปิลน้ำส้ม หรือแม้กระทั่งจับเลี้ยงก็ตามนะ <laughs> เยอะมาก เอ้ยมีเบียร์สิงห์ด้วยอะ lemon zero sugar แล้วก็แบบแป๊บซ่งเป๊ปซี่นะครับ พร้อมทุกอย่าง กินได้ฟรีหมดเลยนะครับ โอเค มาถึงห้อง Master Bedroom บ้างเนาะ Master Bedroom ก็จะเป็นแบบเตียงเตียงใหญ่ๆนิดนึงเนาะซึ่งวิวข้างนอกก็จะเห็นพวกแบบเอ่อ อ่าต้นไม้ข้างนอกเนาะก็เตียงเขานุ่มจริงๆนะฮะนุ่มมากๆเออนุ่มสุดๆนะอยากนอนเลยทั้งวันนะอยู่ทั้งวันได้เลยนะครับ เรามาดูข้างใน ห้องน้ำมันบ้างเนาะห้องน้ำมามาเร็วมาเร็ว ห้องน้ำก็เอ้ยผมว่าชอบมากๆคือประตูเขาดูดีน่ารักมาก เป็นสีเขียว อืม เข้ามาก็ ตกแต่งน่ารักสุดๆเออชื่อชอบแบบดูดิเป็นแบบขวดโหลแบบสไตล์อังกฤษอะไรอย่างเงี้ยครับอืม แล้วก็ที่ความที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือพอเนี่ยผมแปรงฟันไปอย่างเงี้ยแล้วพอมองไปข้างนอกอ่ะ มันก็จะเป็นแบบเป็นสวนอะสวนสไตล์อังกฤษอะลองซูมเข้าไปฮะสไตล์ข้างนอกก็แบบเออกำลังแบบแดดส่องฟ้าเลย <laughs> เออแล้วก็ข้างนอกก็มีเขาเรียกว่า outdoor bath อืมเป็นเป็นอ่างอาบน้ำแบบข้างนอกครับก็อันนี้ก็จะเป็นฝักบัวอาบน้ำทั่วไปนะครับอืม เดี๋ยวเราจะมาดู outdoor bathing กันนะฮะ อ่างอาบน้ำข้างนอก นะครับเป็น เป็นสไตล์แบบ outdoor นะครับเขาบอกว่า Turn on safety valve ก็คือต้องเปิด safety valve ก่อนถึงจะใช้ได้ เออ แล้วก็ค่อยเปิดน้ำเย็นทิ้งไว้ ห้า นาที แล้วถึงเปิดน้ำร้อนได้นะครับ อืม เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวค่อยมาเล่นกันแล้วกัน <laughs> เออ ความชอบคือเนี้ยแหละ คือข้างนอกอ่ะ มันจะเป็นแบบวิวข้างนอก วิว อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดู ไม่รู้ว่าแบบ จริงๆมันเปิดได้หรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวลองเปิดดูดิ เฮ้ย เปิดได้ เปิดได้ อ๋อ คือมัน อันนี้คือปิด แล้วอันนี้ก็คือเปิด โอเค เนาะ ก็จะเลือกแบบแสงส่องเยอะหรือส่องน้อยก็ตามสไตล์ของเรานะครับ เปิดพวกพัดลมก็ได้เนาะ ถ้ารู้สึกร้อนนะครับ มาสู่ห้องเขาเรียกว่า second bedroom กันบ้างนะครับ second bedroom ก็จะมีห้องเขาเรียกว่าห้องเตียงนอนอีกสามเตียงด้วยกันนะครับ ซึ่งห้องนี้ก็จะนอนได้ห้าคนนะครับ อ่ะเรามาดูกันฮะ อ่าปามาก็กำลังกินกินขนมกันอยู่นะบ๊ายบายนิดนึงฮะ <laughs> โอเคนะฮะอันนี้ห้อง second bedroom นะครับ ก็จะมีเตียงที่แบบนอนได้สองคนกับเตียงนอนได้หนึ่งคนนะครับ ก็เตียงก็นุ่มเหมือนเดิมนะเนี่ย เรามาดูตรงห้องห้องน้ำห้องน้ำอันนี้พิเศษนิดนึงก็คือมีเขาเรียกว่า bathtub เออที่แบบเราเล่นฟองกันได้เนาะมาถ่ายรูปแบบเป็นธีม <laughs> ธีมแบบเล่นฟองกันได้อะเข้ามาดูกันครับว่า bathtub ของอันนี้เป็นยังไงน่ารักดีนะมันจะเล็กๆนะครับอ่ะเดี๋ยวลองลองเข้ามาดูตรงนี้เลยนะฮะคือความงามของมันก็คือเราสามารถมองต้นไม้ข้างนอกได้ด้วยอืมก็คือมีฟองน้ำเรียบร้อยเออเป็นแบบอันนี้ bubble foaming bath เออของ Thames Valley เขาใหญ่เลยอืมก็เรามาเล่นฟองกันได้สนุกสนานนะครับ ห้องนี้ก็น่ารักดีอืมชอบชอบห้องน้ำเขามาก แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นฝักบัวนะยูถ้าถ้ายูอยากอาบแบบแนวฝักบัวอะไรอย่างเงี้ยก็มาอาบได้ ต่อมาครับ ผมจะเดินออกมาอีก จริงๆมีเขาเรียกว่า section ที่ผมชอบมากๆอ่ะเออเป็น section ที่แบบเราไปอ่านหนังสืออืมแล้วก็ดูวิวไปได้ด้วยนะครับ ก็อันนี้เป็นโซฟาที่ my favorite sofa <laughs> my favorite section เออซึ่งเอ่อนั่งไปอ่านหนังสือไปนะได้เลย relax มากๆ มันได้ยินเสียงเนี่ย ได้ยินเสียงลำธารที่แบบ ไม่รู้คุณได้ยินป่ะนะบือมีแบบลำธารไหล แล้วก็เบื่อเบื่อนะ ก็มองออกไปข้างนอกครับ ต้นไม้ใหญ่สีเขียวเต็มเลยเนาะเดี๋ยวลองซูมออกไปว่าเฮ้ยต้นไม้ เนี่ยมองไปต้นไม้ใหญ่นะครับ แล้วในนั้นก็จะมีข้างนอกก็จะมีลำธารซึ่งมีปลาคาร์ฟเต็มเลยนะครับ เบื่อเบื่อแล้วก็มองออกไปเนี่ยตรงเนี้ยผมว่าผมแบบอยู่ได้แบบหลายชั่วโมงเลยอะเออกับหนังสือของผม เพราะว่าวิวมันดีจริงๆ อยากได้บ้านแบบนี้บ้างนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นโอเวอร์วิวเนาะข้างในเขาเรียกว่าห้องนอนของเรานะครับ Family Type ของรีสอร์ทที่ชื่อว่า Thames Valley Kaoyai เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันบ้างเนาะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราเจอกันครับ